โอ้โหรถเต็มบ้านเลยวันนี้ <laughs> แขกแขกเต็มบ้านเลยนะครับ มาติดโซล่าเซลล์ที่จังหวัดพิจิตร อันนี้ก็อยู่พิจิตรนะครับผม อ่ะพี่มารับแบตนะครับผมอ่ะเปิดท้ายรอเลยพี่
กี่แผงอะเนี่ย
อันนี้แปดแผงครับ อันนี้พี่เขามารับแบตนะครับแปดหนึ่งหนึ่งหกโมดูล อ่ะเดี๋ยวผมไปยกแบตก่อน ความชัวร์เรามาแหกกล่องดู
เรามาวัดไฟกันดูดิ ได้จริงเปล่า
อ่ะพี่
เช็คเลยเช็คเลย
ข้างนู้นด้วยพี่ เอาแหกดูเลยครับ <laughs> อันนี้ของจริงมาพิจิตร ดูความสวยซะก่อน
สวยเลยวัดไฟดูดิ
คลิปเอามาเอามิเตอร์มา
ได้เลย
เอามิเตอร์มาวัดกันเลย
มันไม่ได้ปิดเครื่องเนาะเด็กน้อยมันอยู่ในรถ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
เอฟ ซี มา เอฟ ซี มาดูอ่ะ
เอฟ ซี มาไม่
เนี่ยเนี่ยถ่ายป้ายทะเบียน
อันนี้ก็ เอฟ ซี มาดูนะครับ มาดูงานติดตั้ง เพราะว่าพอดีอยู่พิจิตรเนาะ
ครับ
ฮะ
สนใจเลยครับ
อ่า นี่สนใจระบบโซลาร์เซลล์นะครับ
โซลาร์เซลล์
นี่ เอฟ ซี จากอ่า YouTube เคยเคยดู
ใช่ครับ
YouTube ผมเนาะ
ครับ ดู YouTube ครับ
ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คเซลล์กันเลย พี่ต้องเอาวันนี้ออกก่อนนะ
อันนี้ออก
ค่อยๆลอก
ออกออกหมดเลยเหรอ
ไม่ต้องครับ
อ่าเช็คบางเซลล์อ่ะสุ่มก็ได้เอา หรือจะเช็คหมดเลยก็ได้ เอาที่พี่สบายใจ
เอาที่สบายใจเลย เราก็วัดกันไป อันนี้มันต้องได้เท่าไหร่นะอ่า
อ่ะพี่จับนี่ก็ได้ อ่ะ อันนี้ช่วยกันทำมาหากิน
ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง
ยี่สิบห้าจุดหนึ่งโอเค
อ่าเดี๋ยวลองดูที่นี่ได้เท่าไหร่
เราก็เช็คแต่ละเซลล์
ยี่สิบห้า
จุดศูนย์
จุดศูนย์
อ่า ต่างกันนิดนึง
ต่างกันนิดเดียว
อ่า วัดเป็นเซลล์เลยพี่ เซลล์ที่หนึ่ง
สามจุดหก
อ่ะ สามจุดหก จิ้มนี่พี่ จิ้มนี่ ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า
อ่าสามจุดหก
อ่า สามจุดหกครับผม อันนี้พี่มันฝั่งนี้ อ่า ก้อนที่สาม
สาม สามจุดหก
สามจุดหก
อ่า
ที่มันที่วนมันดิ้นไม่ใช่หรอกมือไม่นิ่ง <laughs> อ่า สามจุดหก อ่า สามจุดหก
อืม
สามจุดหก สามจุดหก เป๊ะไหม
เป๊ะดี
เป๊ะเป๊ะ
โอเคก็คงเหมือนกันหมดแล้วเนาะ
เหมือนกันนะครับผม
ก็ต้องเช็คกันมาหมดแล้ว
รถเดียวกัน แน่นอน
เดี๋ยวผมไปเอา Active Balance ก่อน อันนี้ของเกรด A นะครับผม คลิปมาทุกก้อนอ่ะ
แผงที่วัดอ่ะ
อันนี้แผงมันห้าร้อยสี่สิบวัตต์ครับแปดแผง แต่เขาเดินระบบใหม่นะ เดินระบบแบบคู่ตู้คอน sumer แยก แยกแยกแยกอีกตู้หนึ่ง อันนี้ก็ได้ของแล้วนะครับ เตรียมเตรียมกลับแล้วอพยพ <laughs>
ได้ของแล้วก็
ถ้าติดขัดตรงไหนก็ไลน์มาถามผมได้ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมครับ อ่ะไปแล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูห้องน้ำก่อนนะครับ <laughs> อันนี้เราจะมาติดอินเวอร์เตอร์นะครับ ตรงผนัง ด้านนี้ แล้วก็พี่เขาเดินสายแยกไปที่ อันนี้เรียกว่าตู้คอน sumer ก็แล้วกัน มันจะเข้าไปที่ ไฟของเส้นของอินเวอร์เตอร์นะครับ ส่วนไฟบ้านก็จะเป็นตัวนี้ ก็จะแยกกันโดยสิ้นเชิงเลย อันนี้พี่เขาเดินไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะติดอินเวอร์เตอร์ด้านนี้นะครับ ห้าจุดห้า เค ส่วนแบตนี่ก็เดี๋ยวไปขโมยโต๊ะพี่เขามาวางนะครับ <laughs> ให้ดูพื้นที่ว่างก่อน ก่อนที่จะติดตั้งเครื่องมือก็เตรียมมาเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดำเนินการกันนะครับ โอเค ไปกันเลย
ถ้าใจไม่ได้เป็นแรงดี แรงจริง
ไม่ไป ร้อน ไปอยู่บ้านผมไม่ต้องตากแดดตากฝน รู้ว่าได้ เออผมก็ไปเลยเขาอยู่มา ไม่ไปอ่ะ โอ้งานไม่มีงานไม่มีเร่งงานอยู่ไม่ใช่เหรอเร่ง ไม่ไปอ่ะ รอเที่ยวหน้าว่าไป ใช่ ใช้ เดือนละห้าร้อยเก้าไป
ชีวิตมีแสงนำทางเห็นไหม <laughs> ชีวิตมีแสงนำทาง บอกบ้านช่างช่างมันเถอะนะ
อืม
บ้านคนอื่นก็
ใครเป็นคนตัดต่อวิดีโอให้
ผม
ตัดเอง
ตัดเอง
แจ๋วละ
ช่างปหก ทำเองหมดอ่ะ
แล้วได้เงินจาก YouTube กี่พันแล้วเนี่ย
มันได้ไปเท่าไหร่ รอบแรกได้สองพันเจ็ด
มันก็ยังดีอ่ะ
รอบสองได้ห้าพันสี่ ปีนึง
เอ้ามันก็ยังดี
มันไม่ได้ทุกเดือนนะ
คือว่าแกลงอย่างเงี้ยมันทำให้คนรู้จักแกเยอะ ใช่ปะล่ะ
ใช่ครับ
แกขายแบบขายอุปกรณ์ได้ คนมารับก็ได้โอเคอยู่